มันโดดออกมาตำขาพอดีว่างั้นน่ะ
ใครจะจับท่านอยู่
มันตื่นผมเรานึงเนี่ย
เอา
หนู
ได้ออมหน่อยเฮาบัดนี้เอ้ย ว่าแล้วว่าขันหมามันคุ้มบัดนี้หนูมันต้องอยู่อะ
พี่น้อง บางเยอะ
ไอ้แจ๋วเพิ่นจัดการตัวนี้มาพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็สิสุกแล้ว
เสียงหม้อเดือดพี่น้องโอ
ครับพี่น้อง
้เดือดได้ใจเลย
ใส่
พร้อมหนู
อ่อมหนูลัง
พี่น้อง พากันมา
เลย
ทางมาพอหนู
มันโดดออกมาตำขาพอดีว่างั้นน่ะ
ใครจะจับท่านอยู่
มันตื่นผมเรานึงเนี่ย
มันไป <laughs> ตำขา เอา
หนู
ได้ออมหน่อยเฮาบัดนี้เอ้ย
บักลางมันตายแล้ว มึงนี่
ออกจากตัว
ว่ามันออกสองตัวได้มั้งน่ะ
ตัวหนึ่งมันโดดลงในป่าเขาซื้อไหเห็นไหมเดี๋ยวเห็นไหม
คือหายเลย
ตึกออกบ่นี่เลยไหม
หนูกำลังงามตัวนี้
อันน่ะ
ว่าแล้วว่าขันหมามันคุ้มบัดนี้หนูมันต้องอยู่อะ
พี่น้อง เอาอีกไหมแก้วเหลืออีกว่าเอ็ดแก้ว
ตึกออกมานี่เลยนี่ ยาสูบเปียกเบิดรถ โอ้
พ่อเบา
ตัวนึงสองตัวว่ะ
ตัวเดียวแล้วพ่อ
สุดใจเขาสิโดดขึ้น มันตายแล้ว
ไป
เอ้ยไอ้นี่ไหม
ตื่นเหลียวนึงผมมันแยงเครื่องมันโดดออกเลย
จังหวัดหนูน้ำมันอาศัยหน่อยๆหนึ่ง
มีอีกบ่แก้วหาเบิ่งดู
เกี่ยวเล่นไปรับพุ่นแล้วปานคนแล้ว
กัดมันกัดผ่าได้เหมือนกันมันไม่ผ่านมันกัดขาได้เหมือนกัน
โอ้ย กัดพ่อเลยนะ
ก็ หนูน้ำมันออกง่ายสิละ เอ้ยใบหนาดแท้ห้องแรง
ตายไปล่ะ
ตายแล้ว ลังกัดเอาจนตาย
สวัสดีค่ะพี่น้องสุโขสุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้บรรยากาศเป็นใจ
เอ้ยเขาเรียนเขามาแล้วเห็นบ่ของเขาบ่ บักแก้ว
เกี่ยวผมว่ามันมันกินข้ากหลายเที่ยแล้วไหมพี่น้อง
<laughs> ของเขาเนาะวันไหนเห็นว่านั่นเขาสองสังหลังอยู่
แจวไอ้แจวเพิ่นจัดการตัวนี้มากับไอ้ลัง
แก้วพอก่อน
พ่อปอม แจวไปคุ้มผมกับพ่อปอมเลยไปยืนทางเบิ่ง โดดไปทางพ่อปอมพอดีพ่อปอมยืนที่น้ำพอดีถ้ายืนที่เทิงโคกน้ำผมนี่เรียบร้อย
<laughs> บ่ได้อีกว่าติ
พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอก นี่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ติดบ่วงผมพี่น้องโอ้ยหนูกำหาแต่รู้ตนซาดเพิ่น แต่ว่าดีล่ะสิมื้อนี้สิว่าออมสิออมใส่กันสองตัวพอดีนี่พี่น้อง
จ้ะ
ออม
ออมเรา
เครื่องอ่อมผมก็สิมื้อนี้ก็สิอ่อม กับ ตะไคร้กระเทียมเด้อพี่น้องแล้วก็พริกสดผมสิตำใส่กันพี่น้อง
จ้ะ
ผมสิตำใส่กันหั่นแล้วก็ตำใส่กันตำพอแตกๆนี่ล่ะ แล้วก็พวก นี่ ผักไทร หรือภาษากลางเพิ่นก็สิเอิ้นมะระ
มะระขี้นก
ครับผมแต่ใบงามๆช่วงนี้พี่น้อง
จ้ะ
แล้วก็กะเพรา เครื่องเทศก็สิมีผงชูรสมีข้าวคั่วมี น้ำปลาร้าฮอกแล้วก็เกลือครับแล้วก็ น้ำปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต หั่นพริกก่อนพี่น้อง หั่นเฮ็ดเครื่องเทศเพิ่นก่อน
ฟักหนูแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ครับ เครื่องเทศผมตำเรียบร้อยแล้ว นี่มี กระเทียม พริกสด แล้วก็ตะไคร้ครับ นี่เอา นี่ใส่เลยพี่น้องหนู ก็สิเอาไอ้หอมใส่จักนิดนึงพี่น้อง ใส่พอให้เพิ่น ไปเข้าเคียงเทศเพิ่นนิดนึง อันนี้ปรุงพี่น้อง น้ำปลาร้าฮอก
กินดีดี <laughs> น้ำปลาไอ้อิหยังก็ ปลาร้ากับผงชูรสนี่พอๆกันเลย
ผงชูรส แม่นครับ ครับ น้ำปลาครับพี่น้อง ครับเอาข้าวคั่วใส่นิดนึงให้มันหอม ใส่น้ำนิดนึง เราสิคนเลยพี่น้อง ถ้าเราบ่ได้ตำเครื่องเทศเราก็ หั่นคือจั่งพ่อปอมเฮ็ดนะครับมันเป็นสูตรโบราณสูตรไผ สูตรโบราณพ่อปอมสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เราหั่น ตะไคร้แล้วก็หั่นพริกสด แล้วก็หอมแดงอันนั้นเป็นสูตรเพิ่น แต่อันนี้ก็สูตรพวกตำใส่กระเทียม พอมันลงนี่เสร็จเราก็สิเอาจั่งซี้พี่น้องเราสิ คั่วให้เพิ่นนิดหนึ่งคั่วจนสุกพู้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิ ถ้ามันทันได้สุกอะช่วงที่เราคั่วนี่เราก็สิหยอดน้ำครับหยอดน้ำใส่ทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆจนมันสุกพู้นพี่น้อง
โอ้
ครับพี่น้องเราคั่วจั่งซี้เลยครับพี่น้อง
ได้การแล้วพี่น้อง
ตอนนี้เพิ่นก็สิสุกประมาณจัก 70% แล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็สิได้เติมน้ำเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิปล่อยเพิ่นเลย ปล่อยเพิ่นจนสุกเลยพี่น้องเราจั่งสิเอาผักมาใส่กัน ครับ หอม ผักไส่ แล้วก็ผักอีตู่ไทย เอาพี่น้อง
ยกสุดท้ายพี่น้อง
อยู่มากินนำกันเด้อบัดนี้พี่น้องมากินคั่วหนูนำกัน
เดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้า แนวกินแล้วล่ะจ้าพี่น้อง
แต่บ่ย้านดอกมันบ่มีปูดอก
ครับพี่น้อง
เฮ้ยนี่ยังกินวะ
อ่อมหนู
อ่อมหนูลัง หนูบ่วง อ่อมหนูแจ่ว
หนูจักแก้วตัวนี้ไหม ว่างั้น พามากับบ่มาดิ
ยามอยู่บ่
แต่ว่าเขาสิเอาทันบ่ว่าหมู่นั้นไหมหม่องกกคำแปรหลายๆหนูมีแต่ข่อยใหญ่ดิ
อ่ะพ่อใหญ่กินข้าวก่อนยังเว้ากัน
กินก่อน ไปกินก่อนหิว มื้ออื่นเราสิได้ไปลุย
ผู้ใดหิวกินเลยเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้ว เขาจะเอาทันบ่ฮู้บัด
ลองชิมเบิ่งพอได้บ่
นี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮานี่ม่วนคักคือหยังเด้ เขาเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาเบิ่นรถใส่บึ้มบึ้มบึ้มนี่ตัว บ่เป็นหยังเขาเจ้าว่าจากไรบ่แม่ว่าซั่นว่าโอ้ยจากไรไหนเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
นี่ล่ะเขาจะเอิ้นว่าโอเค โอเคก็แซ่บเลยมื้อนี้ใส่เฮาสายเค็มอยู่แล้วเนาะ ใส่บักใส่แล้วมันสิบ่หั่น
แม่นพ่อ
โอ้ว่ามันหุบจังน้อยเนาะว่า
ขมอ่ำหล่ำเนาะ อยู่นี่ผักไส่หลายหลายเด้อพี่น้องงามงาม
มารอกันเด้อ แหละแหละพอใส่มารอนี่แหละ นี่ ไปเกี่ยวกับบ้านแม่น้อยแน่นเฮานี่ก็ได้ เพิ่นว่า เอาอันปลาไหลมาปิ้ง จะไปบอกมันเด้อมันว่าไอ้ขี้เตียน ว่าพ่อกินงูมันว่า ก็เป็น ละว่าหยังกว่าอันแบล็คคอล่า
อืม
โอ้ไว้ดี <laughs> คิดเตือนก็ได้ มันแน่นเอ้ย ยังไง เป็นยาบ้านเฮาล่ะถึงว่าเราไทยล่ะมากินข้าวกินน้ำกันหรือว่าทุกผู้ทุกคนล่ะตัวเลยต้น มาได้บ่มื้ออื่น บอกกันนะเด้อ กันว่าท่านเศร้าจะว่ามาเด้อมันจะว่าเปียกกันไว้ที่วันนี้ ยามดังไว้แล้วพี่น้องเอ้ย จัดเจ้าเหรียญมึงไงหนีบ่เป็น
นี่
มันก็ตัวหนึ่งมัดตำขาเรากัดได้ไหม อ๋อมันจับหางมาทันนี่เดี๋ยวไปดิ ขาขาดมันนี่กัดบักคักเลยไหม เคยจับหางทันมา
มันบ่เป็นตาอยู่มันก็อยู่นะ
บ่มีหม้องอยู่หั้นแหล้ว
มันอยู่สมัยนั้นหนูน้ำท่วม
น้ำไหลมัน
หนูต้นปีเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไอ้ช่วงเขาดำนาเนาะ ช่วงบ้านเขา ตัวนี้
ถ้าเบิ่งดอกเงินสิเป็นในจังใดนั่นน่ะ ไม่ต้องไป เขาเวียนเขากำซะเกิน ช่วงบ่าย 3เราจะมาเบิ่งกันว่าเฟืองแห้งพอดีละ ก็ต้องรัดช่วยกันดิ ยังดอกเดี๋ยวก็สามคนสามคนหรอกเจ้าผู้เดียว แต่อันนี้บ่กัดดิ มันย่านเขาดิบุ มันตัวน้อย
มันก็ย้านเขากัดล่ะ
จักเจ้า <laughs> ใส่หัวนี่อันนี้ก็ได้เนาะ นี่หนูได้กินหัวยังแซ่บแล้ว หมองแซ่บหลายที่สุดนี่มีหัวกับหาง กับเชียงในตัว
บ่มันค่าโต๊ะแม่นบ่ไป
บ่ กินหมดค่าตัว บ่ได้แพงหรอก
มันต้องโตใหญ่ๆแม่ๆผมว่า
ค่าตัว
อืม
หม้องมันอีหลีอยู่ขาโตมันน่ะ
หนู หนูเกือบโลแหม
แม่น
ขาใหญ่อะแล้วเรากินมันแซ่บเด้อ
หม้องมันอีหลีอยู่ขาโตมันน่ะ
มันก็แม่นแหล้ว
มันหยับๆฉีกออกโอ้ย ปิ่งยำ อืม
หนูรุ่นนี้ หนูอบโพนพ่อเลยนะ แม่นบ่พ่อ ซึ่ง
แม่น
ตัวมื้อนี้ก็พอดีได้นะเนาะ
โอ้ยหนูมันบ่หาได้มันง่ายส่ำใดส่ำหนึ่งอะยากอยู่เดะ
ขออนุญาตนั่งเด้อพี่น้องปวดขา <laughs> นั่งทับขาบ่ได้
บอกเลยว่าถ้าได้จัก4-5โตเนาะมาเฮ็ดอบโพนเนาะพ่อ
คิดว่ามื้ออื่นน่ะสิได้แต่ว่าเราช่วยกันให้ไฟอุ่นเลยเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้ว
ฟ้าเว้าหลายห่าเพิ่นเอาเบิดก่อน
บ่ดอก เหมือนเป็นทางห่างบ่วงเนาะ นี่เสียงดังปึ๊ดออกไปกวกกวกนี่ปลาเขาเนาะเป้าเนาะ เขาเจ้าก็ว่าคือกัน เนื้อห่างจะมาลาให้กันบ่ได้จักตัวพุ่น
เขาเจ้าไปหาน
แม่น ก็นาเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่ามาออกให้แนวน่ะมันกดกันแท้คักปวดแล้วคือจังเจ้าของนั่นล่ะ อัดน้ำก็บ่อยู่ คันเกินมื้ออื่นนี่คือหนูมื้อนี้สิย้ายหนี มันตื่นรถ
มื้อนี้ทันมันทันหนี
บ่ ว่าเราไปอุ่นยามเช้าบ่ได้ เที่ยงเขาเจ้าเกี่ยวข้าวมันบ่แห้ง
อา ต้องไปดูอูฐเชียงใหม่
แม่น แต่ว่าคืนนี้จักมันสิอยู่บ่อยู่นี่มันตื่นรถดิบัดนี้
นั่นแหละผมว่า เพราะว่า ข้างๆกัน ป่าเขาคือกันนะ
อืม แล้วก็สิบ่หนีดอก แต่มีตัวนี้ตัวบ่หนีนั่นล่ะ โอ้เสียงรถเกี่ยวข้าวบ่ธรรมดาเดะสะเทือนไปฮอด หากฮอดหูมันบัดนี้
พ่ออยากตายอยู่แล้วเนาะได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าว
<laughs> เออมันออกอีหลีเดะ
เหยียบกูซะเนาะเหยียบกูซะเนาะ มันสะเทือนดินเด้
ขนาดอยู่ในรูยังแล่นออกมาให้เขาตีเอาเนาะมันตื่นเนาะพ่อเนาะ
ดินมันสะเทือนถึงมือ
มันสะเทือนดิ
เออ
กินบ่แซ่บกว่าเพิ่นบ่อยากกินแต่เด้อครับผมบ่ว่าเพิ่นป่วยเด้อเขาเจ้าด่าผม
แซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นเซาแล้ว
หิว
ผู้ใดเข้าโรงพยาบาลก็สั่งออกมาเด้อ ออกมากินของแล้วก็ปลอมๆเนี่ย เว้ยนานี้พากันเกิดที่บ่เนี่ยพากันก็ เว้ย โอ้ผักหนาดผักหนาด บ่แม่นหนาดแม่นาดเด้อครับ หนาดกินหนาดหนางัว แต่ว่าจะไปเอาหนาดจะไปเอาหนาดนั่น หนาดควายเด้อเบียร์เด้ครับผม มันมี3ชนิดเด้ มีหนาดหนางัว แล้วก็ หนาดหนาควายหนาควายอย่าไปเอามันสิขนหลาย ขันหนาดแม่นาเฮาก็เป็น หนาดหนา เอามา ป้อมไก่ตีซื้อดอก
ใบหนาดแม่นาคเนี่ยใบหนาดมาย่าง
แม่น
ย่างคน
อู้หนาเราเป็นย่านเด้ <laughs>
แล้วก็มา อบไก่ตี
คือหนาดกินนี่มันสิเป็นใบสวยหอมๆเนาะ แต่ว่าหนาดเขาจะกินนี่ สิบ่เกิดความเพียดิ ปีหนึ่งหนาเกี่ยวเขาจึงสิเกิดดิ นี่ หมายความว่าปีหนึ่งเกี่ยวเขาแค่จึงสิเกิด
มันต้อง ยามเห็นน่ะต้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะ ว่าผมก็บ่รู้คือกันพี่น้อง
สิพาไปเบิ่ง
ต้องถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าก็ยังสิเก็บกินเป็น
มันจะไปเจ็บหน้าหลังงัวเด้อหน้าควายอะ
อันนั้นแหล้ว
เบียร์ อะไรจ้าปากเบี้ยวเรียวน่ะ คือหน้างัวนี่ถ้าน้องออกไปตรงปุ๊บนี่ ถามว่าไปทันงัวก็ได้กินไปบ่ทันงัวกินหมด
อืม
งัวเห็นจักเด้อพวกสัตว์นี่
เขาเจ้าเรียกว่าหน้างัว
นะ
หน้าควายเนี่ย กินบ่ได้
หน้าตัวนี้มันถือกับเอาหนู มันอยู่ไกลดินทรายมันบ่เกิด
เกิดนำดินเหนียวบ่
เหมือนดินซ้ำ โอ้ย มันก็เจ้าเกี่ยวเขาแล้วกันมันเกิดที่ บ่ทันดอกเมื่อกินหมด <laughs> นั่นนี่สำคัญนี่ เพราะฉะนั้นเขาจะเอิ้นหนาดหนางัวเนาะ
ง่วงอย่างมันกันแท้หน้าเรียบร้อยหมด
เนื้อมันกินหมดเลย แต่งัวพวกสัตว์พวกหยังมันนี่จักเด้ตัวกินได้กินตัวกินบ่ได้
อืม
หนาดควายนี่มันสิขนหลายบ่ ใบไง <laughs> ให้คิดว่างัวสิกินบัด
เบียร์บ่พอ
เบียร์
มัน ขนาดอันหมู่ออมใส่หนูนี่ มันบ่มีขนบ่แม่นบ่
บ่มีขนแล้วก็ใบงาม สดใสเลยพาไปเก็บไปเบิ่งดอก
แม่น
มันบ่ได้เกิดลำไปดิ มันจะมีจุดเกิดของมันเกิดสิบ่เกิดนั่นล่ะเมื่อมันก็เกิดเพียบไปเบิด
มันสิสไตล์ไอ้พวก ดอกกระเจียวว่ะ
แม่น
พี่บ่เกิดงัว
มันหอมดิกินดิบก็ได้ดิหมู่นี่กินหอมกับก้อยปลาก็ยังก็ได้ดิ คือหนาด หนางัว แต่หนาดควายนี่ยาเลยพอได้กินนี่ดีบ่ดีตายเลยดิ มันจะเป็นขนใบแบบนี้ซะเปียก หนาดควายอ่ะ แล้วมันจะเป็นขนออกมา น้ำใบไหม แต่หนาดงัวนี่มันสิเป็นต้นงามๆสวยๆดอก เขาเด็ดเบิ่งดมหอม
อิ่มคักอิ่มแน่
เออ
อืมมันแซ่บ
เจ็ดเจ้าจัดงานกันเนาะ
ครับ
<laughs> ตกน้ำมันหั่นยังไปวนอยู่หม้องเก่าอยู่ มันเหมือนแล้วซั่นว่า เอาครับ พี่น้องมื้อนี้เขาก็ จังไปจังมาแหละครับผมพยายามดังผมก็ว่ายามดังบ่ทันแล้ว บูไปติดตะดังบัดนี้บ่ถือปลาถึงหยังเที่ย เจ็ดเจ้าไปนำ อยากไปหลาย ก็เลยไปดมหนูอยู่หู้นะโอ้กัดขา ขับไปมันลงขานี่ ขาสอดเลยวะ ว้าย ก็ได้จับถึงหางได้พูดที่ต้องขัวได้มันตัวมันสนว่าโอ้ยขัวอ้อมว่า เจ็ดเจ้าสำคัญเด้อ เอาจังซั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องเฮากับทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อครับใกล้สิฮอดปีใหม่ปีหยังแล้วก็ สุขภาพแต่ละผู้แต่ละคนก็ให้แข็งแรงเด้อครับ แต่ละผู้แต่ละคนบ่เป็นหยัง คนเฮาเกิดมาชาตินี้ก็ต้องไปต้องมาต้องอยู่ต้องกิน มื้อนี้หาได้มื้อรุ่นหาบ่ได้มื้ออื่นจะผมสิได้บ่ได้ผมก็บ่ฮู้กันก็ไปหาอยู่ดอก <laughs> เอาครับมื้อนี้ผมก็ สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องแต่กันเด้อครับสวัสดีครับ